ใส่เสานะครับ ใส่เสาแล้วก็
โอ้ย ตั้งแต่แรกเลย
บ่ ลัดขั้นตอนอยู่จักหน่อย นี่เสานะครับ ความสูงแล้วแต่คลองนะครับ อันนี้เพิ่นวัดได้เมตร 5 เซน
อันนี้แม่นนามูลบ่เนี่ย
บ่แม่นนามูลครับ นาหลวงตัวนี้ครับ
โอ้ นาหลวง คันนามูลขายได้บ่
ขายได้ ขายได้
ขายได้เนาะ ขนาดนาโขงยังขายได้เนาะ นาโขง
ใส่ขวดน้อยเพราะว่าน้ำเฮาค่อยครับ เต็มคลองจากเขื่อนสิรินธร นี่ตักขึ้นมาก็ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เทล่างครับ เทล่างให้มันไปไหลไปที่สูง ที่ดอนก่อน ไปปล่อยไหลไปตาม
เฮ็ดราง ระดับ รางดีหรือรางบ่ดีครับ
รางดี รางดี
รางดี
รางบ่ดีบ่ได้นะครับ เบื่อ เฮ็ดจากวัสดุเหลือใช้นะครับ บ่ได้ซื้อจักอย่างครับ นี่ก็ของห้างทั้งสิ้น อันนี้เพิ่นสิขายอยู่ดอก แต่ว่าขอเพิ่นครับ นี่แกนะ บ่ได้ซื้อครับ ขอเอา น้ำไหลบ่แฮงครับ ส่ำนี้ก็ขึ้นได้ เฮ็ดโรงเรียนให้เด็กน้อยเบิ่ง นี่นาเขาครับ โอ้ แล้วมันงามหลาย ปลาก็มีนะครับ